สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน ผู้พ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆเนาะบรรยากาศมันนี่กัน มีลมพี่น้องลมเย็นๆเนาะ บ่ถึงกับว่าแห้ง แต่ว่ามีลมพัด ปุไก่น้อยพี่น้องเอ้ยน้องไก่น้อยนะลงไปขุดน้ำยาเทนอยู่กลางทุ่งผู้ มันใหญ่ดำหากระนำลงไปเอา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเสียงก็ยังแหบยังแหงอยู่ยังไออยู่พี่น้องเอ้ย ลงไปขุดน้ำยาเทนกับปูเทน เห็นปู่กับย่าสิลงไปขุดจุดจี่เพราะว่าถือเสียมแหลนน้ำหลัง สิว่าน่าได้พี่น้อง ความแสบ เมื่อวานนี่ก็ไปตักน้ำน้ำแม่ใหญ่ จังแม่น จังแม่นไปหอดใจแหละเดี๋ยวเห็นแวบๆอยู่กลางทุ่งพอ พากันไปขุดจุดจี่ว่าซั่น บอกใครก็ไปเอาผ้าอีหุ่มแต่เช้า บรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยงไห้เที่ยงนา อยู่นาก็ดีไปอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ย หนึ่ง หนึ่งมะขามพี่น้อง บ่ได้หลายดอกมะขามนะก็กำหนึ่ง นี่ <laughs> สิหนึ่งบ่ายเขา สิหนึ่งบ่ายเขา เขาจังสิลงไปนำเอาน้องไก่น้อยเนาะหนึ่งมะขามแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่ลงไปนำเลยแหละแม่ใหญ่ลงไปเอาแล้วยันโมมาที่ยัน อยากไปนำเขาใหญ่ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องฝากนะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ มีเอื้อยเพิ่นทางเอียง เอื้อยเอื้อยทางเอียงเขาลืมแหละทางเยอรมันบ่ เอื้อยติดต่อเฮาบ่ได้เพิ่นว่า ติดต่อมาทางเฟซก็ได้เด้อเอื้อยเด้อทักเฟซเฮามาก็ได้ สื่อเฟซเฮานะคิดถึงเสมอ สิมีรูปเฮาขึ้นดอกเอื้อย เบอร์โทรที่น้องให้ไปนะ มันเป็นเบอร์ลาวเอื้อยเอ้ย มันถ้าเอื้อยสิโทรมาจากต่างประเทศมันต้องใส่รหัสแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่ารหัสอิหยังเนาะ แต่ว่ามันเป็นเบอร์ลาว คันเอื้อยสิติดต่อหาน้องก็ติดต่อทาง Facebook เด้อเอื้อยเด้อสื่อ Facebook น้องนะคิดถึงเสมอ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ พูนพี่น้อง อยู่กลางทุ่ง นี่ต้นมะขามกับเบาไข่ขึ้นเอาแน่นี่แหละพี่น้อง มันบ่ดกเนาะมันก็สุกบ่ทันได้เบิดค่ะมันสุกเบิดมันก็สิ พอหนึ่งอยู่พี่น้อง มันหักสุกเทื่อละหน่อย หนึ่งใบใบเขาเนาะ หัวสวนกะมันแดดกระแดงแหงงอกระดอกพี่น้องเอ้ย แบะเข้าเจ้ากับเขา แบะเฮือนเทิง บ่แม่นแบะไอ้บอยได้พี่น้อง มีอีกเจ้าหนึ่ง แบะเสี่ยวแม่มินนี่เห็นเด้ แบะเสี่ยวแม่มินนี่นะมันลงมาทางนี้ แบะแบะไอ้บอยมันบ่ได้ลงมาทางนี้ มันไปทางพุ่นทางนาเจไซแดกแบะไอ้บอย บรรยากาศ ยามเช้าก็จะปล่อยงัวปล่อยควายอีแม่เราปล่อยแล้วแหละ โอ้ยย่าง ย่างอยู่กลางทุ่ง ย่างก้มกูสู่กูสู่ แบกเสียมอีกได้พี่น้องเอ้ยไปนะเสียมน้อยเพิ่นหันแล้ว แบบแบกเสียมคัดงอน ย่างเลาะอยู่ <laughs> ยอมเสบ ให้อยากไปน้ำยาห้องให้ยาถา แม่นุ่งเสือให้ แม่นุ่งเสือใส่เกิบให้บ่ได้ใส่ให้แต่หมวกพี่น้องเอ้ย ยันมันยันยาบ่ถา <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องปิดกล้องนำบ่ทัน บ่ใครก็ไปเอาผักอีหุ่มท่านได้มา แมงขนูนมาอยู่แล้วบ่จักอันนี้ บ่ได้ลงมาเยืองเบิ่ง เมื่อคืนนี่จักไผเขาเจ้าเยืองอิหยังเต็มทุ่ง ยังแมงจีนายบ่ มันเหียนอยู่ได้นี่เนาะ แต่ว่ามีแมงขนูนบ่จัก แรงก่อนสิให้พ่อไก่น้อยลงมาเยืองเบิ่ง ใบคามมันก็หากระปุง ใบคามมันหากระปุง โอ้ พี่น้องเอ้ย ไก่น้อยจอมแสบ ตื่นมาแล้วลงทงลงท่าเลย คนดื้อ คนดื้อคนแสงพี่น้องเอ้ยเห็นเอาได้แหละ ล้มได้พี่น้องเอ้ยย่างลงทงนี่ล้มวือวือ คนดื้อคนแสงเห็นอะไรก็คือเก่า มันยังน้อยพี่น้องเอ้ย จักสิบอกสิสอนเอาได้เนาะ คนกำลังดื้อกำลังมึน เห็นบ่พี่น้องจุ่มกันอยู่สี่คน จุ่มกันอยู่สี่คน จักสิกินข้าวกับหยังตื่นมา ตื่นมาค่ำมา หากินคาบหนึ่งยังคาบหนึ่งเนาะพี่น้อง กินเช้าผัดยังเที่ยงกินเที่ยงผัดยังแลง เดี๋ยวไปทางนั้นก็สิเป็นเฮือนแม่ใหญ่เงิงเฮือนแม่ใหญ่เขียว ยืนเบิ่ง โอ้ห้องแม่อีกได้ เห็นแม่แล้วห้องแม่แหละ โดย บักหลาได้ยังลูก บักหลาได้ยัง บักหลาได้จุดจีบ่ โอ้ได้หลายบ่ลูก โอ้ อาทูญ่าปลาลุงมึงดูฮะคนเก่งวะเว้ยคนเก่งสบายดีปลาลุงแน่ลูกหล่ะ อ่ะสบายดีปลาลุงแน่ ถูญ่าปลาลุงดูฮะลูกหล่ะ เออแม่ก็สิลงนะถูญ่าปลาลุงก่อน ปิ่นมาพี่ตี้เฮ้ยอ่ะอ่ะปิ่นมาไหมอ่ะถูญ่าปลาลุงก่อนโดย ตบมือเก่งๆให้ตัวเองแน่โอ้เป็นเบิด
ได้ดอกมะหอนเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ไปหอด
เดี๋ยวลงมาคือเห็นปู่อุ้มอยู่
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องอะ
มีบ่ ไป มีบ่ นี่
ไปเมื่อยายสิมื้อที่มันก็ลงมาซื้อน้ำแข็ง
<laughs>
ซื้อน้
อันนี้สิขุดเลย ขุดจุจีบ่ มันแห้งแล้วลูกอันนั้นนะ
เต้งหน่อยจะเพิ่นเว้ากันเนาะ
มีบ่เออมีแหละ
เพราะหัน หันหน้ากลับมาแล้วบ่เห็นหลานสาวเลย
ได้เยอะแยะเลย
สิบเมตรมาถึงหรือเปล่า
ไปเมื่อไป
ไป นะไป
มันแห้งแล้วตอนนี้มันแห้งแล้ว
เอาเอาไม้มาไปหาไม้
ไปหาใหม่ ไปหาใหม่ปู่ว่าไปหาใหม่ ไป อิหยังงู บุญแต่บ่ไก่บ่เหยียบคอมันเนาะ พูดคุด
ไป
<laughs> คุด <laughs> นี่มันคุดพี่สัง ไปย่างลูกย่างยาเท่นสิเมื่อเลย <coughs> โอ้ยบ่ได้เมื่อดอกเอ้ยนอนเอ้ยยังคุดบ่ทันได้ถึงอยู่
เอาไม้ไปต้องเต้นดองๆเท่าไดนะ มาเด้อมาเด้ออย่าเทศเนื้อปลาเด้อ
มามามาหาคุณนายมาแล้วตอนนี้มาแล้ว
ปู่ทามมีแต่มี
นี่คือหมูทั้งที
มีบ่มี ว่าเป็นแต่มี
ไปวิ่งเดี๋ยวเรา กลับมา
จับมือยังผัดไปขางนั่น <laughs>
ตุ่มได้คุณยามแรกแง่ยังมีน้ำเฉย อ่ะพูดบ่มีกบ
ไม่เปียกอยู่แล้วนี่ หญ้ามันยังขึ้นเลยยังเขียวอยู่
เออ
ผักขะแยงคือบ่ป่งเนาะ
นี่มันยังเปียกอยู่ตัวนี่ กินยังเปียกเลย นี่
คือบ่มีเขียดเนาะ
ตามจุด
เมื่อคืนนี่จักกะเจ้าเยื่องยังไผ่เต็มทุ่งนา
อืมไม่ใช่ไฟไม่ใช่ป่ะ
เออ
เราเรามีไฟ โอเค
สงสัยเข้าเจ้าเยื่องอะนะบ่จัก
ได้หรือเปล่า
ยังจีนาย
จะออกว่าเมื่อวานลมจนเมื่อคืน
จักแหละ มันบ่เกี่ยวแม่น้องเทนวะ
บางทีลมมันก็ไม่ออกจากรูปูเหรอ ไม่ออกมาหากินน้ำหากินร้อนมาก็มันเย็นมาจะแบบ มันไม่ร้อน มีบ่
หมดหมดหมดใช่ไหม
มีบ่ มี มีไหม
ไปย่างย่าง
ภาษาเวียดมัน
มาแน่มา ครับขึ้นขึ้น
<laughs> โอ้ยบ่ให้จับอีกพูน
ไป ก่อน วิ่งเลยไป
ลงมาแล้วมากินยังอยู่เนี่ย เอายังออกมา
เพื่อง อันอ้ายกับเอื้อยน่ะนอน ปัดปูลงมาสอพะแม่นั่นยอมแส <laughs> ไปไปไปหานั่งคุดนั่งเคียพี่ช้างก็เดียวนี่ คุดจุจีบ่ ได้จักโตแล้วบักหลานน่ะ ได้หลายบ่โอ้ย
ไปได้ไปได้ไปได้อย่าเทศไปป้าละที
ไปย่างนะแม่ผู้หญาเทนไปปลาแล้วมันสิบ่ทันนะไว้ไว้ <laughs> ถือ ถือเสียม คือแท้ๆเด้ ฮะ เออเออเออไปไปหาเขียเขียดน้ำยาเทนผู้ไป
ไฟ สองไฟสามไฟ
เออ โอเคโอเค ควักเอาแม่อีก ผู้ผู้บางแน่นั่นยาเทนได้ยังเลยนะ
นู่นข้างหลัง
จ้อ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  อีนาย
นี่
เก่งเก่งเก่งตบมือเก่งเก่งให้ยาเทนนะ
เยี่ยมเกียร์เกียร์ไปขี่สไลเดอร์รถมาแรง
มี
มีบ่มีบ่ เออมา มีก็มี
<laughs> มีแต่ตัวปูเทนวะ
เออบอกมีถามว่ามีไหมมีมีตลอดมี มีมีบ่
เมื่อคืนนี่มันรับแล้วเอ้ยนอนจะเสร็จลงมานะ
ไหน บ่มี
หมอเหี่ยวได้หันเนาะ ระวังล้มลูกนั่น
มีไหม น่ะ
นางเงี้ยวอย่างวะ ขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้
ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาสบายดี